นี่จ้า rapanella อันนี้อร่อยมากเลยนะ ลูกเล็กๆเนี่ย ไม่ต้องปอกเปลือกนะกินได้เลย สลัดสวน ลูกล่างน้อยๆ น่ากินน่ากินเต็มเลย นี่ basilico อ๋อ น่ากินเลยไหม ของสดของสวนค่ะ น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ สวยงามสวยงาม เวนดี้เกี่ยวหรือเบกา สลัดตัวนี้กินดีมากเลยชอบชอบกินแล้วแบบเข้าห้องน้ำดีกากใยเยอะไฟเบอร์เยอะ นี่ trombetta อันนี้นะคะ ไปทำเป็นเส้นๆน่ะ กินกับสลัดอร่อยนะ หรือว่าจะผัดก็อร่อย หรือผัดกับน้ำน้ำมันมะกอกเนาะใส่กระเทียมนะ อร่อยทำกับสปาเกตตี้ก็อร่อย มะเขือเทศสลัดกับมะเขือเทศ ตัวนี้อร่อยมากค่ะ อืม ก็ดีดีบวยอร่อย อันนี้อร่อยจะออกหวานหวานมาก
Chiedete pure,
นี่จ้า
Sì, sì, chiedete pure che vi servono subito, subito loro.
ซุ กินี่ ผักเยอะแยะเลย หลากหลายสลัด สลัด insalata.